สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Roblox สอนการทำอวตารของคุณเองนะครับ ไม่ว่าจะทำแบบไหนก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราเป็นแก๊ง
<laughs>
Happy Uf Day อยู่นะครับ
ตลกมาก ใครมาแจมด้วยเนี่ย เออเรอร์
เออ
<laughs>
โอเค ตอนนี้เราจะมาให้คุณแต่งอวตารของคุณเองบ้างครับ
แล้วไม่ฟรีล่ะ
จริงๆ ฟรีอยู่ครับ แต่ให้พ่อกด try น่ะ กด try เพื่อใช้ในแมป
อืม
ไม่ต้องซื้อ แค่กด try คือเมื่อกี้มันใส่อะไรไม่ได้ เพราะว่าคุณเนี่ย ใส่หัว Bigger Head อยู่ไง
ครับ
คุณหัวทีวีใช่ไหม
ผมจะเป็นหุ่นยนต์แหละ
ตอนนี้คุณคือเมตาตอน
<laughs> มีแต่ตอนมั่ว
<laughs>
บินได้ไหม โอ้ บินได้ โอ้โหเจ๋งแฮะอืมนั่งพรมไปเที่ยวกัน พรมวิเศษ แบบนี้แต่งตัวได้อย่างเดียวเลยเหรอ
อืม ใช่ครับ แล้วก็สำรวจแมป
สำรวจใต้แมป ผมจะบินมาทำไมใต้แมปล่ะเนี่ย วู้ฮู้คุณไปไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย หาใครไม่เจอแล้ว คุณอยู่ที่ไหนเนี่ย คุณบินเหรอ
ใช่ครับ
คุณจะบินไปไหน คุณโอฟ
โอเค คุณอยากออกนอกอวกาศไหม
ไปไหน
ขึ้นเป็นบนฟ้าเรื่อยๆเลย ถึงจะออกนอกอวกาศ
ไปดวงอาทิตย์ได้ไหม
คุณไปผิดทางดวงอาทิตย์คือไปทางนี้
คุณเคยไปถึงดวงอาทิตย์ไหมครับ
คือผมไม่เคยไปถึงดวงอาทิตย์ ผม ผมบินสูงเกินจนตกแมปตาย
แล้วกัน แล้วผมล่ะ โอ้ ไม่ ไม่ตายแต่กระเด็น ไม่ตายด้วย อันนี้ท่าเต้นอะไรครับ
ท่าเต้นมีความสุข
เย้
มันไหมครับท่าเต้นนี้
เต้นมันมาก <laughs> เคอร์บี้คืออะไร
เคอร์บี้คือเกมเคอร์บี้ไง
อ๋อ
โอเค คือมีคนกดไลค์ตัวละคร ผมอีกแล้วนะครับ
<laughs>
แล้วตัวละครสุดท้ายที่ผมจะโชว์นั่นก็คือ นั่นก็คือ
โซนิกยัง
ใช่แล้วครับ โซนิก
เอาเอาทุกตัวเลยโชว์หมดยัง
ทำเหมือนไหม
เท่มาก เหมือนมากครับ อ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
คือ
ผมจะดูตัวละครเขาชัดๆเข้าไปในหน้าไม่ได้เหรอ
อืม ได้ครับ
เออ เดี๋ยวดูคนชัดๆหน่อย เปลี่ยนตัวละครให้ครบทุกตัวเลย เท่จังเลย โอ้โหทำได้ไง
นี่คือโซนิก นะครับ
แซนส์ เย้ โอ้โห เท่สุดๆเพื่อน ขออีกทีขออีกที โย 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 ไหนเมื่อกี้มีซูเปอร์แมนด้วยไหม นี่ท่าอะไรนะ superhero landing เหรอ
ใช่ครับ
<laughs> แซมเต้นเก่งจริง
พ่อคิดว่ามาจากเกม Undertale ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันสมจริงมากใช่ไหม
ใช่ครับ ไหนถ้าไหนเอาซูเปอร์แมนสิ
ก็เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้มีคนบอกว่า ฉันสวัสดี ผมก็สวัสดีเขาเหมือนกัน คุณก็สวัสดีเขาเหมือนกัน แต่ เขา แต่หนูบอกไปว่า origin ของ ตัวละครนี้หรือ original ของตัวละครนี้ มันมาจาก map ที่ชื่อว่า Happy Oof Day และเพื่อน นั่นก็บอกว่ามันดีที่จะรู้นะเนี่ย แล้วก็ออกเกมแล้วก็เข้า map Happy Oof Day เฉยเลย
แสดงว่าน่าเล่นนะ <laughs> สนุกจริงๆ Happy Oof Day
ซึ่ง เดี๋ยวจะมาเล่น Happy Oof Day นะ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันสั้นๆ ไม่ได้นานนะครับ Happy Oof Day Original นะครับ แบบเนี้ย เนื้อเรื่องนั่นก็คือมีอยู่ว่า สิบสามบวกนะครับ ถ้าคุณเห็นฉากนี้นะครับ ให้ข้ามไปก่อนนะครับ เนื้อเรื่องมีอยู่ว่ามีอยู่คนหนึ่ง จะไปที่บ้านปาร์ตี้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิด ก็เกิดขึ้นนั่นก็คือมีอุฟอยู่ตรงนี้ ถ้าเราเข้าไปในห้องนี้ปุ๊บ ประตูก็จะปิด ส่วนอุฟที่อยู่ตรงนี้ก็จะหายไป แล้ว ถ้าเดินต่อไป จะเจอกับป้ายที่ปาร์ตี้ที่เขียนว่าปาร์ตี้อีกแล้ว และเราจะต้อง เดินมาทางนี้ แล้วก็เข้ามาที่ห้องนี้ แล้วก็ จะเจอกับ ตัวคุณหรือตัว อากลิมนั่นเอง มีกลิมอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
ครับ
ระวังจำสแกร์นะ อึด
อ่า
ต่อไปจะมีออบบี้หรือปากกลัวให้เรากระโดด เกือบ
<laughs>
เกือบ เกือบล่วง แต่ผมปากกลัวมาเก่งใน Roblox นะครับ รหัสคือ แปดหนึ่งสองสี่เจ็ด มีรหัสเดียวคือ แปดหนึ่งสองสี่เจ็ด แต่มีรหัสลับด้วย แปดหนึ่งสองสี่เจ็ดนะครับ แปด หนึ่งสองสี่เจ็ด enter นะครับ
อือหือ
มันก็จะ แปลกลายเป็นที่ใส่รหัสกลายเป็นทางเดิน มาที่ประตูนี้
อืม
พอเข้าไปในประตูนี้
ปึ๊บ
เราก็จะร่วงลงมา แล้วก็จะเจอกลิมในลิฟต์
เฮ้ย
สวัสดีนาย ไม่ต้องกลัวไปนะ คือคือคือคุณคุณเป็นใครอะ ฉัน คือกลิม ฉันรู้ชื่อคุณแล้วนะ พุทธแดด ฉันปก ปกป้องคุณจากเจ้าอุฟมาตลอด แต่เพื่อนฉันอยู่ไหน ฉันอยู่ที่ไหน เพื่อนคุณถูกฆ่าโดยอุฟ เป็นตัวสีเหลืองๆอ่ะ
อืม
ให้ออกไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลย ตอนนี้ไปเราเข้านะ โอเค โอเค ตอนนี้ เราจะต้องออกไป แล้วก็กลิมก็หายไป แล้วประตูก็เปิดลิฟต์ตรงนี้นะครับ ตรงนู้นคือไป bad ending ตรงนี้คือ true ending
อือหือ
ให้เรา ไปตรงนี้นะครับ
ว้า
เราตายนะครับ แต่เราต้องชนเจ้าอุฟไปเรื่อยๆ
อืม
ชนเจ้าอุฟตัวนี้ไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ชนที่เป็นตัวกะโหลกนะครับ
อือหือ
พัง ร่างกายเจ้าอุฟไป เนี่ย เป็นกระดูกกระดูกอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เหลือแต่กระดูกชิ้นสุดท้าย ให้เราไป
อืม ปึ๊บ
แล้วก็ได้ true ending นะครับ
เย้ สนุกจริงๆอ้า
ป้ายเขียนว่า คือสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
มั่ว
อืม
<laughs> Happy Birthday to you.
เราทำได้ เราได้กินเค้กยำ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 
อร่อย
ก็คลิปนี้มีเพียงกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย แต่ทางออกมันอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหน ตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ทางออกอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ แล้วทางออกมันอยู่ไหนกันแน่เนี่ย
ไม่มี
มีน้ำตาลอันสีข้างบนนี้ด้วย
โอ้ อร่อยไหมเนี่ย
หรือฝนน้ำตาลสี
ปาร์ตี้ อร่อย
ก็คลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
คุณช่วยพวกเราทั้งหมดเลย
อธิษฐานซะ
Happy Uf Day.